สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่กับรถ Honda City นะครับ คันนี้ติดตั้งกันแบบ Full Set นะครับ มีจอ Android ด้วยด้านหน้า แล้วก็ลำโพงเนี่ยเลือกใช้เป็นลำโพง ESATTO นะครับ ของอิตาลีแท้ ๆ เลย การปรับจูนผ่านระบบ ดี เอส พี ของ Alpine ใช้เป็นแอม Alpine นั่นเองนะครับ แอมขับ sub เป็น Alpine แล้วก็ sub สิบ นิ้วเป็น Alpine คันนี้อย่าตีตู้นะครับ เป็นงานโชว์ sub โชว์แอมทำแผงด้านหลังนะครับ งานติดตั้งเป็นแบบไหนคุณภาพเสียงดีขนาดไหนตามผมไปรับชมรับฟังกันดีกว่าครับ
Oh, I'm not saying you didn't hurt me at all, but it all falls.
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถ Honda City นะคันนี้ไม่ใช่โฉมปัจจุบันนะเป็นโฉมก่อนหน้าแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วเป็น ROM แปด แรมแปด ROM สองร้อยห้าสิบหก ของคลังเซนนะครับบอกได้เลยว่าไหลลื่นมาก ๆ ตัวจอเนี่ยรองรับในส่วนของ YouTube Netflix Google Maps รวมถึงการดูทีวีออนไลน์ และการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store นะครับทุกอย่างเป็นระบบสัมผัสทั้งหมด เรียกได้ว่ารวดเร็วนะครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียงไปเซ็นทรัลบางนา นี่แบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถที่จะ
เซ็นทรัลบางนาอาจยังไม่
นำทางแบบการสั่งงานด้วยเสียงเวลาเราขับรถเนี่ยเราไม่ต้องมาพิมพ์ตัวคีย์บอร์ดให้มันยุ่งยากใช้การสั่งงานด้วยเสียงทั้งหมดนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพิ่มเติมผ่าน Play Store ได้เพียงล็อกอินด้วย Gmail นะครับคันนี้เพิ่มในส่วนของตัวจอนะครับ แล้วก็ มีในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะครับนี่นะครับกล้องมองหลังแบบชัดๆเป็นระบบ เอ เอช ดี นะครับนอกเหนือจากนั้นยังมีในส่วนของงานระบบเสียงนะครับลำโพงเนี่ยเป็น ESATTO นะครับหน้าหลังนะครับ คุณภาพเสียงดีขนาดไหนเพราะว่าคันนี้ตีตู้ด้วย เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดีกว่าครับ
Sitting on a dash, she a rock star. Make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said, hey, hey, that's my life, life, baby, I'm a rock star. Go see, sitting on a dash, she a rock star. Make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said, hey, hey, that's my life, life, baby, I'm a rock star. I'm a rock star. I'm a rock star. It's like hype, hype, baby, make you rock hard. I'm a rock.
เป็นไงครับคุณผู้ชมนะครับกับคุณภาพเสียงที่ได้ในรถ Honda City คันนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับคุณภาพเสียงที่ดีงาน sound สวยๆ รวมถึงจอ Android ที่เร็วและแรง สอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio ทุกสาขาตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง ก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ความสุขทุกการเดินทาง Happiness on Road แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ